อ้าวมาแล้วกำลังหายเลย
ก็เป็นเหมือนกับยานอนหลับ
มีพวกกล่อมประสาท
กล่อมประสาทเป็นวัตถุออกฤทธิ์ จะมีขายอยู่แถวพัทยาครับ
เซลมา
แล้วก็
กรมศุลกากร ช่วยเข้มงวดกวดขันปราบปรามพวกผู้มีอิทธิพลต่างๆนะครับแล้วก็พวกที่ ทำ หาผลประโยชน์และ ความเรียบร้อยสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆนะครับ ทาง เมื่อคืนนี้ตอนเย็นนะครับกรมศุลกากรก็ได้ส่งที่กำลังนะครับร่วมกับทาง กองพันทหารราบที่2นะครับกรมทหารราบที่5กองทัพภาคที่4นะครับก็ส่วนที่กำลังกับฝ่ายทหารนะครับเข้าตรวจค้นโกดังไม่มีเลขที่ที่ ตำบลวังประจันนะครับอำเภอควนโดนนะจังหวัดสตูลนะครับเราก็ เข้าไป พบ สุราแล้วก็ไวน์ต่างประเทศนะครับนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านประมาณ642 ลัง นะครับล่าสุดที่ตรวจแล้วก็ เป็นปริมาณประมาณ 6,000 กว่าขวดนะครับมูลค่าก็ประมาณ10 ล้านบาทนะครับอันนี้เป็นสุราแล้วก็ไวน์ลักลอบจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามานะครับโดยไม่ได้เสียภาษี อันนี้ก็เป็นการร่วมมือระหว่าง กรมศุลกากรกับกองกำลังทางกองทัพภาคที่4ครับทั่วประเทศนะครับตามไม่ว่าจะตามท่าเรือตามสนามบินแล้วก็ตามด่านศุลกากรทั่วประเทศนะครับเราก็ ภายในไม่กี่วันนี้นะครับเราก็รวบ สินค้าลักลอบแล้วก็สินค้าพวก ต้องห้ามต้องจำกัดมาจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับก็ เชิญไปดู ทีละรายการเลยดีไหมครับ การทาง อาหารและยานะครับผิดพรบอาหารนะครับ ก็มีประมาณ 9,900 กว่าลัง อิสราเอลนะครับ ก็ถือว่าเป็น สินค้าที่ไม่มีใบอนุญาตนะครับ ก็มีอาหารเสริมพวกยาบำรุงอะไรพวกนี้นะครับซึ่งถ้าไม่มีใบอนุญาตก็เป็นอันตรายนะครับบางที บริโภคเข้าไปก็ไม่ทราบว่าเป็นของแท้ของจริงนะครับก็อันนี้เราก็จับกลุ่มนะครับ
เขียวอ่ะทั้งตู้เลย
บอกเขาด้วยว่าฝีมือเรา
เรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่ส่งไปเมืองนอกนะฮะได้รับอัตราภาษีที่ถูก
เราไปเช็ค
ก็พยายาม
มันรู้ตำแหน่งไง
เต็มเลย
เต็มเลย
ไม่สูบบุหรี่ด้วยฮะ
ก็ตามแดงตอนแรกก็
ยี่ห้อ
แล้วก็ข้างล่าง ในช่องราคา
เยอะสุดน่าจะเป็นยา
เอาเข้ามานี้เลย
ก่อนจับผิดก่อนก็มีผู้ต้องหานะครับแต่บางส่วนเนี่ยก็ ไปค้นตามโกดังก็มีการลักษณะเป็นการรับไว้รับซื้อนะครับก็อันนั้นอาจจะเป็นข้อหาในเรื่องการรับไว้ของที่ลักลอบของเนี่ยอะไรเนี่ย
มีสินค้าประเภทไหนที่ แตกต่างจากอดีตที่ผ่านมาไหมคะในการที่พยายามจะลักลอบเข้าประเทศ
ในสินค้าที่แตกต่างเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ ถ้าพูดจริงๆเนี่ยเรา จะประสบปัญหามากในเรื่องของยาเสพติด นะครับยาเสพติดเนี่ยถ้าเราย้อนไปดูอีกสัก 10-20 ปีที่แล้วนะครับก็จะเรียกว่ายาเสพติดเข้าประเทศแทบไม่ค่อยมีนะครับเมื่อ 20 กว่าปีก่อนนะครับก็จะเป็นลักษณะของการส่งออกนะครับจาก ประเทศเพื่อนบ้านให้ทางเราไปค้าขาย แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยกลายเป็นจับค่อนข้างเยอะนะครับกดดันไปทุกจุดทุกด่านทั่วประเทศนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกจุดก็ทำงานกันอย่างเต็มที่
พื้นที่